เอาอีกแล้วครับพี่น้องผมมื้อคืนนี่ก็ไปไต่กบมานะครับได้กบ5ตัวพี่น้องอึ่งน้อยอีกตัวหนึ่งมื้อนี้ก็สิพามาอ่อมกบอีกคือเก่าล่ะพี่น้องอ่อมกบนี่โอ้ยกินยามใดก็บ่เบื่อพี่น้องเอ้ยอาหารอีสานบ้านเฮานี่มันแซ่บแซ่บเด้พี่น้องเอาเครื่องก็ตำเรียบร้อยแล้วพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำใส่กันนี่ล่ะพี่น้องเครื่องมันบ่ได้มีหยังหลายเด้พี่น้องอ่อมซื่อเนาะเอาเครื่องใส่แล้วก็มาคนให้เข้ากันเสร็จปึ๊บผมก็สิปรุงเลยเด้พี่น้องบัดนี้ ใส่หยังก่อนดีล่ะฮึเอาคิดหยังบ่ออกก็ใส่ผงชูรสนี่ล่ะพี่น้อง ใส่ผงชูรสจักประมาณจัก2 บาทพี่น้องตามด้วยปลาร้าปลาร้าแม่เหรียญนี่แหละมันหอมดีแล้วก็ใส่เกลือน้อยนึงนะครับเพิ่มความเค็มเข้าไปอีก แล้วก็อีหยังอีกเนาะใส่หยังอีกเนาะบัดนี้ ใส่หยังอีกขาดหยังอีกเอาคนใส่ครบแล้วครับพี่น้องบัดนี้คนบัดนี้คนให้มันเข้ากันนะครับจากนั้นก็ปล่อยเฮาก็คั่วไปเรื่อยๆคั่วให้มันหอมขึ้นให้เครื่องมันหอมแปะใหม่พี่น้อง คนไปคนมาพี่น้องลืมคิดพ้อน้ำปลาพี่น้องใส่น้ำปลานำแหน่จักหน่อยนะครับเพื่อความหอมเมื่อคืนนี่ไปไต่กบฝนตกเช้าใหม่ๆพี่น้องพอดีเขาเพิ่นก็กำลังสิหว่านมันกำลังสิขึ้นประมาณคืบหนึ่งนี่แหละ กบก็หลายหลายฮ้องอยู่ในป่าเขาพี่น้องบ่กล้าลง ถ้าลงไปย้านได้เสียเงิน500นะหรือสิบ่แม่น500พุ่นบุล่ะไปพาป่าเขาเพิ่นก็งานเขาล่ะพี่น้องแต่ว่ากบก็หลายแฮงฮ้องอยู่ตั้งแต่กลางป่าเขานั่งขอมอแค่แม่อยู่เอ้า อ่อมเฮาก็เริ่มสิไหม้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาคนไปเรื่อยๆบัดนี้คั่วไปเรื่อยๆพุ่นล่ะพี่น้องแปะไหม้พี่น้องแปะไหม้กะว่ากบเฮาสุกพุ่นล่ะบัดนี้เฮาค่อยสิเพิ่มน้ำเนาะครับเพิ่มน้ำแล้วก็ ปิดฝาถ่าให้มันเดือดแล้วก็เฮาก็สิมาใส่ผักพี่น้องผักก็หลายอยู่ครับมื้อนี้ คั่วไปคั่วมาก็ได้ที่แล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาเพิ่มน้ำจักพอประมาณนี้ล่ะพี่น้องมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยคนให้เข้ากันจักหน่อยแล้วก็สิปิดฝาไว้ถ้าน้ำเดือดพอน้ำเดือดเสร็จปึ๊บเฮาก็สิหาผักหาหญ้าที่เฮาเตรียมไว้มาใส่นะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งตอนนี้ครับผมตอนนี้ผมจองเลยจังใดก็ได้พ่อครัวเนาะสิจองไข่มันแล้วของแซ่บ เอาบัดนี้ผักก็พร้อมแล้วมาเบิ่งผักพี่น้องมีหมักพริกอ่อนพี่น้องหมักมะระ หมักมะระก็เอาใส่ขมๆจักหน้อยนะครับหมักพริกนี่ไผมักเผ็ดก็กลับเอาเลยครับบ่แพงจักหน่อยครับหมักพริกนี่ไผมักก็กลับเอาเลยนะครับบัดนี้ก็สิใส่ยอดบักอื้ออ่อนนี่ล่ะพี่น้องโอ้ยลอกดีๆเนาะมีฮอดบักอื้อน้อยพี่น้องนี่แหละแนวมันจังนะครับผักอีเลิศกับผักข่านี่ผมก็สิใส่ทีหลังเนาะครับพี่น้องเพราะว่ามันเปื่อยไวนะครับบัดนี้ก็สิมาคนให้เข้ากันเนาะครับบัดนี้โอ้ยเบิ่งเขียวอุ้มหุ่มอยู่เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องนี่เมนูนี่เมนูเฮาบ้านเฮาเลยเด้ครับนี่เมนูบ้านๆครับกินมาตั้งแต่น้อยๆจำเอานะครับผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นพาเฮ็ดสมัยแต่กี้โอ้ยนะครับแซ่บหลายนี่แต่กี้นี่เป็นเด็กน้อยเนาะครับฝนตกนี่โอ้ยตื่นเช้ามาบ้านใดนี่คันได้กินอ่อมกบนี่โอ้มันสุดยอดเด้พี่น้องแสดงว่าบ้านนั้นนี่ออกหาล่ายามมื้อคืนนะเบิ่งบ้านเจ้าของบัดนี้เฮ็ดเซเวอยู่บ่ได้ออกล่ายามมื้อคืนนะครับนี่ไปหากบมาได้ก็ดีใจหลายนะครับ ระหว่างถ่าหม้อเดือดนี่ก็สิโม้แหน่จักหน่อยล่ะพี่น้อง โอ้ย มาเบิ่งหน้าตาพี่น้อง เว้ย เป็นตากินคัก นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อ่อมกบเพิ่นว่า เอา ได้กบห้าตัวพี่น้องกับอึ่งน้อยตัวหนึ่ง เมื่อคืนนี่ อ้ายไปกับอ้ายสองคนนะครับ ขี่รถอ้อมประเทศเอารถ ได้กบอยู่ห้าตัว ก็มาแบ่งกัน อ้ายลาวตัวใหญ่ไปสองตัว ผมก็ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวน้อยสองตัว อึ่งน้อยอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ได้มาอ่อมให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ โอ้ย นัดกันหลายมื้อครับสิไป บ่ได้หยุดจักเทื่อ เฮ็ดแต่งานนะครับ เอ้า บาดนี้ก็สิมาใส่ผักอีเลิศพี่น้อง ตบท้ายบาดนี้ ผักอีเลิศกับผักคาดนะครับ ผักคาดขี้หมูบ่จักนะครับ ว่าแต่เป็นผักคาดผมก็ล่าวมาอย่างเดียวเลย เอามาใส่หม้อนี่นะครับ เอา บาดนี้ก็สิคนให้เข้ากัน แล้วก็ถ้าผักอีเลิศกับผักคาดมันสุก แล้วก็สิมาตักใส่ถ้วยให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใด ปิดท้ายบาดนี้พี่น้องเอ้ย ใส่ใบต้นหอมบาดนี้ แล้วก็คนให้เข้ากันล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะมันสิถืกกินจังหวะสุดท้ายนี่แหละครับ คน เอา มาเบิ่งหน้าตาพี่น้องบาดนี้ เอา อุ้ย นี่ล่ะสุกแล้วบาดนี้พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟบาดนี้พี่น้อง มา สิมาตักให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย คลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ คอยไปพิถีพิถันเฮ็ดเนาะครับเนาะ ก็ซั่วสิได้กินก็ โอ้ย โดนเติบพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตาพี่น้องบาดนี้ จัง บาดนี้กินข้าวนำกันครับ